ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคะนะคะสวัสดีในช่วงช่วงบ่ายๆนะคะกลับเข้ามาสู่วิชาประวัติศาสตร์ของวันนี้เป็นคาบเรียนที่สองของวันนะคะซึ่งทั้งอาทิตย์เนี่ยเราเรียนกันสองคาบแต่ว่าเจอกันในหนึ่งวันนะคะเมื่อเช้าคาบหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายอีกคาบหนึ่งนะคะอ่าคงจะไม่เบื่อเนาะนะคะอ่ะเราจะมาดูกันต่อนะคะหลังจากที่เมื่อเช้านี้นะคะมีคุณยายกับคุณหลานนะคะได้มาคุยกันแล้วก็คุณครูหลิงก็อธิบายให้นักเรียนทราบว่านะคะ เอ่อก่อนที่เราจะมีช่วงชีวิตอยู่ในปัจจุบันย่อมที่จะต้องมีนะคะประวัติศาสตร์ก็คือคนในสมัยโบราณใช่ไหมคะแล้วก็มีการนะคะเอ่อใช้ชีวิตดำรงชีวิตต่อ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 กันมาสืบทอดต่อกันมานะคะเขาเรียกว่าเป็นการดำรงชีวิตนะคะทีนี้ในแต่ละสมัยเนี่ยนะคะการดำรงชีวิตก็จะมีนะคะหลักฐานของการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างคะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทาง ทางกายภาพนะคะหรือว่าหลักฐานทางชีวภาพนะคะซึ่งหลักฐานเหล่านี้มาหลักฐานทางกายภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรบ้างล่ะสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะหรือว่าสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะหรือว่าสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาก็ถือว่านะคะเป็นหลักฐานได้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะว่ามนุษย์นั้นเนี่ยนะคะ นะเมื่อมีการดำรงชีวิตต่อมาแล้วนี่นะคะจะเขาจะตั้งถิ่นฐานจะตั้งนะคะบริเวณอยู่อะไรไงแบบไหนนะคะเราจะมาดูต่อกันเลยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ อ่าฟังยายหลาน
คุยกันถึงเรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ วินคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์
เพราะผืนแผ่นดินไทยของเราเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
เก่งมากลูก เนื่องจากในสมัยโบราณผู้คนมักเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่มีแหล่งน้ำพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์และมีทรัพยากรที่เหมาะสม ร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์จึงกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศโดยเฉพาะบริเวณที่มีแหล่งน้ำสำหรับการดำรงชีวิตเช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบชายฝั่งทะเลหรือที่ราบหุบเขามีแหล่งน้ำมีทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์
นักเรียนจ้องดูจอนะคะดูจอนะ
เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ พัฒนาการของสังคมมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่อยู่ตามถ้ำเพิงผาดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์และหาของป่ายังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งเร่ร่อนไปตามแหล่งอาหารเครื่องมือที่ใช้ประดิษฐ์จากธรรมชาติเช่น
กวินภพตั้งใจนะคะกวินภพตั้งใจค่ะ
หินกระดูกสัตว์โลหะตามธรรมชาติเอาละค่ะน้องๆมาถึงในช่วงนี้เรามาพักทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ
นริศราหายไปไหนคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ ให้น้องๆเรียงลำดับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ให้ถูกต้องค่ะ
อ่าดูให้ดีนะคะ สมัยนะคะ สมัยยุคประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะลูกนะ ดูดีๆ อาจจะมีในข้อสอบหรือว่าแบบฝึกหัดของเราก็เป็นได้ ดูดีๆจ้า อ่ะ อ่ะเราดูกันก่อนนะ ก่อนที่นะคะ คุณยายจะมาเฉลยให้เราฟังว่านะคะ ในยุค อ่ะแต่ละยุคนั้นมีอะไรบ้างนักเรียนดู นักเรียนคิดว่า
ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะคะ
อ่า
พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ล่ะครับ
ผู้คนที่อาศัย
ดูก่อนนะคะ อ่ะ ตรงนี้นั้นนะคะ ตรงนี้นั้นน่ะ จะให้นักเรียนดูก่อนนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าค่ะ ตายายายกับหลานเขาจะคุยอะไรกันต่อไปนะคะ นี่มีสมัยอะไรบ้างนะ สมัยธนบุรี สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยรัตนโกสินทร์ สมัยสุโขทัย สมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนสุโขทัย แล้วก็สมัยอยุธยานะคะแต่ก่อนที่จะเฉลยนะคะ เราจะมาฟังก่อนว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรด้วยนะคะ
ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูกันต่อเลยนะคะ
พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ล่ะครับ
ผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนประเทศไทยได้มีพัฒนาการจากสมัยก่อนประวัติศาสตร์เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์เริ่มเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสองหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว มีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆและติดต่อสื่อสารกันโดยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาสมัยก่อนสุโขทัย พัฒนาการของสังคมมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์สมัยนี้มนุษย์รู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ตั้งหลักแหล่งสร้างที่อยู่รวมกันเป็นชุมชนบางชุมชนได้พัฒนาเป็นบ้านเมืองเป็นแคว้นและเป็นอาณาจักรที่สำคัญเช่นทวารวดีหริพุนชัยศรีวิชัยและตามพรลิง ด้านเครื่องมือเครื่องใช้ก็พัฒนาจนใช้งานได้ดียิ่งขึ้นประณีตมากขึ้นและมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับชุมชนอื่นๆทำให้เกิดการรับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความเจริญทางวิทยาการในด้านต่างๆ พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์มีพัฒนาการมาเป็นลำดับแล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรไทยซึ่งมีราชธานีอยู่หลายแห่ง และเรียกช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ไทยตามราชธานีว่า สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย
อ่าตอนนี้เราเรียนเนื้อหาปสี่นะคะนะน้องๆปสี่นะคะกำลังเรียนกันอยู่นะ
สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ จนกระทั่งเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน
อาณาจักรสุโขทัยมีราชธานีอยู่ที่สุโขทัยใช่ไหมครับ
ถูกต้องจ้ะ อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านพระพุทธศาสนา ศิลปกรรม และวัฒนธรรม โดยเฉพาะในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระมหาธรรมราชาลิไทย
อาณาจักรอยุธยาเหรอครับ
อยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจขึ้นมาแทนที่สุโขทัย เป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และมีอำนาจทางการเมืองการปกครอง พ่อค้าต่างประเทศเดินทางเข้ามาค้าขายที่อยุธยาอย่างมากมาย ทั้งจากดินแดนใกล้
อ่ะเห็นไหมคะ ในสมัยแต่ละสมัยนั้นเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวพัฒนศักดิ์เข้ามาทำไมของป สี่คะ พัฒนศักดิ์อยู่ป ห้าออกไปค่ะ
ธรรมนิตครับ
ธรรมนิตธรรมนิตก็ต้องเข้าของป หกครับเพราะตรงนี้ของป สี่ครับ ออกไปครับ เออ ไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะเนี่ย
เคียงและภายนอกเช่น
นะคะ
จีน ญี่ปุ่น อินเดีย และจากชาวตะวันตกชาติต่างๆ คือโปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ และฝรั่งเศส และดำรงความเป็นอาณาจักรอยู่ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี สร้างสมความเจริญด้านต่างๆ จนเป็นมรดกที่สำคัญของชาติสืบมา
สมัยธนบุรีมีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช่ไหมครับ
ถูกต้องจ้ะ ตลอดระยะเวลาที่ปกครองประเทศ พระองค์ต้องทำสงคราม ป้องกันการรุกรานของข้าศึก และพยายามฟื้นฟูบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ เช่นกัน ส่วนสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงมาจนถึงทุกวันนี้ มีการปรับปรุงพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ มาตลอดเพราะมีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ปฏิรูปประเทศสู่ความทันสมัย เพื่อให้ประเทศชาติดำรงความเป็นเอกราชจนถึงปัจจุบัน สรุปแล้ว พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย บรรพบุรุษไทยได้สร้างบ้านเมืองจนมีความเจริญด้วยความยากลำบากภาคเพียร และมีภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ขึ้นและสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยจึงได้ชื่อว่าเป็นคนมีวัฒนธรรม ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตน คือ คนไทยเป็นคนมีน้ำใจ รู้จักประสานผลประโยชน์ และมีขันติธรรมในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น อีกทั้งยังมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับชาติไทย มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
อ่า ค่ะนักเรียนคะ ในเรื่องของการดำรงชีวิตนะคะการดำรงชีวิตของคนนะคะของมนุษย์เนี่ยในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีการยังไงคะเขาก็ต้องมีการ ดำรงชีวิตนะคะจากที่ครูหลิงได้พูดมาตั้งแต่เช้าแล้วว่าเราจะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยไหนแต่สมัยไหนมาก่อนที่จะมาถึงสมัยปัจจุบันใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่าในการดำรงชีวิตของคนเรานั้นนี่นะคะก่อนที่จะเป็นประเทศไทยที่เป็นปึกแผ่นในปัจจุบันนี้นะคะนะก็จะต้องมีการนะคะนะหานะสถานที่ที่เหมาะสมจะต้องมีการปกป้องผืนแผ่นดินใช่ไหมคะนะไม่ว่าสมัยไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะคะนะบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะต้องปกปักรักษาฉะนั้น นะคะเราซึ่งอยู่นะเป็นลูกหลานในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเราได้อยู่ในถิ่นที่ดีแล้วนะคะเราอยู่ในถิ่นที่ดีได้อยู่ใน ถิ่นฐานที่มั่นคงนะคะ นะทำไมเราจะต้องเรียนนะว่าคนสมัยก่อนเขาทำอะไรบ้างนะเราก็ต้องมารู้จักนะคะกับแนวความคิดของเขาว่านะการที่เขาเลือกตั้งนะคะถิ่นฐานนะคะแต่ละถิ่นฐานเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะนักเรียนดูนะเมื่อกี้นี้นะคะนะคุณครูให้นักเรียนได้ฟังคุณยายกับคุณหลานคุยกันละคราวนี้ครูหลิงจะมาสรุปนะคะนะในสมัยโบราณนั้นผู้คนมักเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีอะไรคะ แหล่งน้ำใช่ไหมคะ พื้นดินก็ต้องอุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์พื้นดินอุดมสมบูรณ์คำว่าแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมีเป็นไงคะมีสัตว์น้ำเยอะแยะเลยใช่ไหมคะพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้งไม่น้ำท่วมนะคะเหมาะแก่การเพาะปลูกนะ
พื้นดิน มีต้นไม้ผลไม้
และ อ่าถูกต้องค่ะมีต้นไม้ผลไม้ด้วยนะคะแล้วก็มีทรัพยากรที่เหมาะสมนะคะนี่ไงนะคะคุณยายเล่าให้ฟังนะคะอ่าต่อมา เราจะมาดูว่านะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะนะพื้นที่นะคะที่อุดมสมบูรณ์นั้นส่วนมากจะตั้งอยู่บริเวณที่มีแหล่งน้ำผ่านหรืออยู่บริเวณที่แหล่งน้ำนั้นนี่นะคะสามารถที่จะหาได้นะสะดวกสบายใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างคะที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบชายฝั่งทะเลหรือว่าที่ราบหุบเขานะคะเห็นไหมวิธีการเลือกพื้นที่ในการตั้งถิ่นฐานนั้นสำคัญมากจำเป็นมากและคนสมัยโบราณนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่ายุคยุคไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านมาต่างก็มุ่งหาแหล่งที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะคะอ่าเห็นไหมแหล่งน้ำนะคะทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ก็จะเหมาะแก่การทำอะไรคะ ทำอะไรคะกวินภพ ทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ก็จะเหมาะแก่การอะไรคะ อ่า ถามหน่อยว่ารู้เรื่องไหมนี่ อ่ารู้เรื่องไหมนี่ เออในเนี่ยในขณะที่ครูหลิงอ่าสอนอยู่ก้มหน้าก้มตาเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะโฟก โฟกทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเหมาะแก่การอะไรคะ โฟกตอบ ฮัลโหลทำไมวันนี้ป สี่เงียบจังเหนื่อยเหรอลูกหรือยังไงหรืออิ่มข้าวอยู่ตาปรือจะหลับ
การสร้าง
อะไรนะคะ อ้าวโฟกเมื่อกี้ครูหลิงถามโฟกตอบหรือยัง ทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์
เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์
อ่าถูกต้องค่ะถ้านะพื้นดินอุดมสมบูรณ์ทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ก็เหมาะแก่การเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะเมื่อเหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะก็จะทำให้นะคะนะการดำรงชีวิตนั้นมีความสุขนั่นเองนะคะ
อุดมสมบูรณ์ แล้วก็สร้างบ้าน
อ่าใช่ค่ะ
ก็เลยสร้างถิ่นฐาน
ทีนี้ นะคะในสมัย ในสมัยโบราณนั้นเนี่ยนะคะก็เลยนะคะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้คนสมัยนี้นะคะได้ศึกษาไม่ว่าจะเป็นนะคะกระดูกของสัตว์โลหะตามธรรมชาติหรือว่าหินที่กระเทาะออกมานะคะนี่คือหลักฐานนะว่าตรงบริเวณนี้นะคนนะเคยอยู่นะคะคนเคยอยู่นะคะนะทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วพัฒนาการของมนุษย์นะคะสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะทำไมในการเลือกถิ่นฐานตั้งถิ่นฐานนะคะทำให้เกิดพัฒนานะคะเกิดพัฒนาเพราะอะไรเพราะว่านะคะเมื่อคนที่มาอยู่นะคะในบริเวณนะคะ ประเทศไทยก็ต้องมีการสื่อสารต้องมีการจับจองพื้นที่ใช่ไหมคะฉะนั้นนะคะก็เลยมีการพัฒนาทั้งด้านภาษาทั้งการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะแล้วก็อะไรการคมนาคมนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนจะเห็นว่านะคะพัฒนาการของมนุษย์ในสมัยประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยนะคะจากกลุ่มเล็กๆย่อยๆนะคะที่เราเรียกว่าชุมชนเห็นไหมคะสมัยก่อนนะก็มีการปลูกผักทำการเกษตรล่าสัตว์นี่อันนี้ยังเป็นสมัยโบราณอยู่นะสมัยก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะชุมชนเล็กๆก็มาขยับขยายตั้งบ้านตั้งเมือง
ขยาย สร้างบ้านแล้วก็สร้าง
ใช่นะคะตั้ง สร้างบ้านใช่ไหมคะใช่นะลูกหลังจากนั้นกลายเป็นแคว้นนะคะกลายเป็นแคว้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเป็นอาณาจักร
อะไรอ่ะกูสร้าง ต่อไปอ่ะ จาก
อ่านะคำว่าแคว้นเนี่ยถ้าเทียบก็คือเหมือนกับจังหวัดอำเภอจังหวัดแล้วก็มารวมกันเป็นอาณาจักรก็คือประเทศนั่นเองนะคะ โดยที่นะคะนะก็จะมีเมื่อกี้นี้ในเรื่องของภาษาแล้วใช่ไหมคะก็ยังจะมีในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้นะคะเครื่องมือเครื่องใช้เขาก็จะมีการนะบันทึกไว้นะคะเขาเรียกว่า จารึกเขารังอักษรปัลลวะนะคะตัวนี้ก็บันทึกว่ามีการติดต่อค้าขายนะเห็นไหมคะว่าการตั้งในสถานที่นะคะของแหล่ง ถิ่นฐานเนี่ยล้วนแต่มีปัจจัยที่สำคัญกับการดำรงชีวิตของเราทั้งนั้นเลยนะคะ นะ นะคะอันนี้ก็คืออาณาจักรไทยนะคะว่าสมัยก่อนนี้นะที่เราได้ตั้งถิ่นฐานมาอยู่นี้นะคะก็สามารถที่จะมีนะคะคนเนี่ยนะคะในแต่ละยุคแต่ละสมัยดังต่อไปนี้นะคะก็สมัยก่อนสุโขทัยสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาสมัยธนบุรีแล้วก็สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะอ่ะคุณหลิงถามก่อน ใครรู้บ้างว่า นะคะ เอ่อสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีมาแล้วมีพระมหากษัตริย์ปกครองมาแล้วกี่กี่พระองค์ ใครตอบพิมพ์มาเลยพิมพ์มา หรือไม่พิมพ์ก็ตอบครูหลิงมา อืมมีพระมหากษัตริย์นะประเทศไทยของเรานี่นะคะตั้งแต่ปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์มาเนี่ยมีพระมหากษัตริย์มาแล้วกี่พระองค์
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพระองค์
ใครตอบเมื่อกี้ตอบอะไรนะ
สิบ
ใครตอบใครตอบ
หนึ่งพระองค์ หนึ่งพระองค์
หนึ่งพระองค์
สิบ สิบเอ็ด
ใช่เหรอ สิบเอ็ดพระองค์
สิบเอ็ด
พระองค์
ณัฐวราตอบสิบ อ่าลียนาตอบสิบอ่า นะให้คะแนนไปเลยให้คะแนนไปเลย
สิบ
อ่า ไหนคะ นะเดี๋ยวนะดูก่อนนะมีสิบเอ็ดด้วยกลมลพัฒน์สิบเอ็ดเหรอกมลฉัตรสิบเอ็ดวริศราห้า จิตติบอกว่าสิบ นะกมลพัฒน์อ่าณัฐพัฒน์แพงสิบณัฐพิมลสิบธนพัฒน์สิบเอ็ดกวินภพสิบนาโนสิบเอ็ดนาวาสิบเอ็ด อิทธิพัฒน์สิบเอ็ด นะ อนบสิบสองอ่ามีคนถูกมีคนถูก นะคะ มีคนถูกเฉลย กรุงรัตนโกสินทร์จะ ปกครองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง จนถึงปัจจุบันรัชกาลที่เท่าไหร่จ๊ะ รัชกาลที่สิบจ้านะคะดังนั้นคนที่ตอบสิบได้คะแนนไปครูหลิงไล่ก่อนนะ อ่าณัฐวราได้ไปนะคะลียานาได้ไปนะคะลียานา อ่า มีใครอีกคะ นะ กมลพัฒน์ได้อ่ากมลพัฒน์ก็ตอบสิบนะคะได้คะแนนไป อ่าจิตติค่ะจิตตินะคะ จิตติณัฐพัฒน์ดาแพงนี่นะคะ มีใครอีกณัฐพิมลเออ ณัฐพิมล ธนพัฒน์โฉมสิบเอ็ดนะคะกวินภพสิบอืม นะคะนาโนบอกสิบเอ็ดนาวาสิบเอ็ดอิทธิพัฒน์สิบเอ็ดโอ้นะคะ อ่า โอเคอ่ะคนที่เคยคนที่ตอบเลขอื่นอยากจะตอบนะให้มันถูกต้องนะพิมพ์มาเลยจ้าโฟกสิบอิทธิพลสิบนริศราสิบตอบมาใหม่ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะตอบผิดไปครั้งนั้นแล้วรอบนี้ตอบถูกอีกก็ได้จ้าลูกนะคะอ่า ตอบมาเลยค่ะ อ่ะ ตอบมานะเดี๋ยวคุณหญิงอ่านแชทนะอ่าทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าแต่ละอาณาจักรนั้นนะคะก็ล้วนแล้วแต่มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะนะมีความเจริญรุ่งเรืองมาดูว่าอาณาจักรสุโขทัยก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านพระพุทธศาสนาศิลปกรรมและก็วัฒนธรรมนะคะโดย ในด้านศิลปกรรมนะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วก็นะคะพระมหาธรรมราชาลิไทยนะคะ พระองค์ ต่างก็ทรงนะคะมีความสำคัญต่อประเทศไทยนะคะในปัจจุบัน อาณาจักรอยุธยาก็มีความมั่นมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจและก็อำนาจนะนักเรียนดูตามภาพนะคะนะนักเรียนดูตามภาพนะลูกนี่เห็นไหมคะนี่นักเรียนดูตามภาพตามภาพ ที่ครูหลิงขีดเลยนะคะนี่คือแม่น้ำนะลูกเห็นไหมการเลือกตั้งถิ่นฐานของ กษัตริย์สมัยก่อนนะคะนะ นี่คือแม่น้ำนะคะแม่น้ำนี้คือนะคะแม่น้ำเจ้าพระยานักเรียนคะนะคะ พระองค์ทรงตั้งเมืองเนี่ยอยู่ใจกลางของแม่น้ำอ่ะอยู่ไม่ใช่อยู่ใจกลางของแม่น้ำก็คืออยู่แผ่นดินที่มีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ อยุธยานั้นเนี่ยนะคะนะ การที่มีแม่น้ำแบบนี้นะคะช่วยป้องกันข้าศึกก็คือพม่าเนี่ยมารบเนี่ยได้ชนะหลายครั้งหลายครานะคะเมื่อน้ำขึ้นเนี่ยพม่าจะเข้าไม่ได้เลยนะคะดังนั้นการเลือกภูมิประเทศการเลือกที่ตั้งถิ่นฐานก็ถือว่าสำคัญมากนะคะนะต่อไปนะลูกนะ อ่าในแต่แล้วยุคนี้ล่ะนะคะมาดูว่าในสมัยนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะคะอ่าสมัยธนบุรีนะคะก็ต้องมีการทำสงครามเพื่อป้องกันการรุกรานของข้าศึกนะคะปกป้องผืนแผ่นดินไทยปกป้องถิ่นฐานที่เราตั้งไว้นะคะพยายามฟื้นฟูบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองซึ่งพระองค์ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะนะสมัยธนบุรีนั้นเนี่ยนะคะก็คือยังไม่ได้มีการตั้งรัชกาลนะคะนักเรียนจนปัจจุบันก็คือรัชกาลสมัยรัตนโกสินทร์นะคะซึ่งมีการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงนั่นเองนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมดนะสิบพระองค์นะคะสิบพระองค์ซึ่งพระองค์ที่พระองค์แรกใช่ไหมคะ ก็คือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ปฏิรูปสู่ความทันสมัยนะคะพระจุลพระจุลจอมเกล้านะคะสมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะนะก็ตั้งกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงซึ่งทำให้ประเทศไทยของเรามีเมืองหลวงและก็เจริญรุ่งเรืองมาปัจจุบันนะคะแล้วก็เราก็มาสรุปกันเลยว่านะการพัฒนาประเทศนะคะมาในตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์นะคะมาจนปัจจุบันนี้ล้วนแล้วแต่นะคะนะกว่าจะเจริญรุ่งเรืองมาปัจจุบันเนี่ยมีความยากลำบากเสียทั้งอะไรบ้างเสียทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เสียชีวิตด้วยเพื่อป้องปกป้องประเทศนะคะแล้วก็เราก็มีพระมหากษัตริย์ที่นะคะ ทรงดูแลนะทุกสุขของประชาชนนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นเราในปัจจุบันเราจะต้องมีการนะคะรู้รักสามัคคีนะคะมีน้ำใจนะคะอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุขและก็จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือในส่วนของอ่าในส่วนของอ่า เราในปัจจุบันที่สามารถที่จะตอบแทน นะคะ เรา ที่จะตอบแทนแผ่นดินหรือคุณงามความดีของคนในยุค ก่อนได้นะจ๊ะอ่าโอเคค่ะคุณหลิงขออนุญาต stop share นะจ๊ะ อ่าสรุปเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วคุณหลิงจะแคปหน้าจอแล้วค่ะนะแคปหน้าจอเช็คชื่อแล้วนะก็เช็คไปบ้างแล้วล่ะนะคะอ่าหนึ่งสองสาม นะคนไม่เปิดคืออะไรคะนะ คุณหลิงไล่ดูตลอดแล้วคนไม่เปิดก็จะหักคะแนนลงแล้วนะนะคะนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวนักเรียนก็ ไปนะพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการบ้านทำให้แล้วเสร็จเป็นวันๆไปนะคะลูกนะอย่าทำงานค้างๆนะคะสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย